สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูมัดอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ก่อนเราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน คุณครูมัดมีเกมจับผิดภาพมาให้เด็กๆเล่นค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยค่ะ สำหรับเกมจับผิดภาพนะคะ ในหน้านี้คุณครูมัดกำหนดรูปภาพมาให้อยู่สองรูปภาพนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า แต่ละรูปภาพเนี่ยมีส่วนใดบ้างที่ไม่เหมือนกัน ลองดูเลยค่ะ คุณครูมัดให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ โดยคุณครูมัดจะนับหนึ่งถึงสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เด็กๆหาเจอไหมคะ ไปดูเฉลยกันค่ะ เฉลยนะคะ ภาพที่ไม่เหมือนกันในภาพนี้นะคะ ก็คือตรงรูปเต่านั่นเองค่ะ ใครทายถูกบ้างคะ มาต่อกันที่ภาพที่สองเลยนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูว่าตรงไหนคะที่มันไม่เหมือนกัน คุณครูมาจะให้เวลา สิบ วินาที จับเวลาแล้วนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงไหนคะที่ไม่เหมือนกัน เฉลยนะคะ ตรงผีเสื้อนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ สนุกกันไหมคะเด็กๆ ไว้วันหลังคุณครูมัดจะนำเกมสนุกๆมาให้เล่นอีกนะคะ เมื่อสนุกกันเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กหน้าที่สี่และหน้าที่ห้าค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูวิธีการทำแบบฝึกหัดวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้นะคะ จะอยู่ในหัวข้อเด็กดีควรปฏิบัติอย่างไรนะคะคำสั่งคือให้เด็กๆนะคะ เขียนตัวเลขตามรอยปะนะคะ และลากเส้นตามรอยปะภาพการปฏิบัติตนในการรับประทานอาหารค่ะ เราจะมาเขียนตัวเลขกันก่อนนะคะ เลขหนึ่งค่ะ เด็กๆเขียนตามคุณครูมัดได้เลยนะคะ เลขสอง และเลขสามค่ะ เมื่อเราเขียนตัวเลขตามรอยปะเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูขั้นตอนการปฏิบัติตนในการรับประทานอาหารกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องล้างมือก่อนค่ะ ขั้นตอนที่สองสามารถรับประทานอาหารได้ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่สามเราจะต้องเก็บจานค่ะ ทีนี้เราจะมาลากเส้นตามรอยปะตามขั้นตอนกันนะคะ จากหนึ่ง ไปหาสอง และจากสอง ไปหาสามค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้ค่ะ และสำหรับแบบฝึกหัดที่สองนะคะ แบบฝึกหัดนี้ง่ายมากๆค่ะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะระบายสีภาพของเล่นค่ะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดนี้นะคะ ขอให้พยายามใช้สีที่หลากหลายนะคะ และพยายามระบายด้วยตนเองนะคะ
และนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดในวันนี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ คุณครูมัดรบกวนเหมือนเดิมเลยนะคะ ขอให้ผู้ปกครองส่งภาพผลงานของเด็กๆนะคะ ลงทางกลุ่มไลน์ห้องเรียนในอัลบั้มส่งงานออนไลน์เช่นเดิมค่ะสำหรับวันนี้คุณครูมัดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย